สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ยามเช้าของบ้านทะเลก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนหิวหิวหิว คุณแม่เทอาหารให้ ปกติเด็กๆจะกินอาหารเม็ดนะคะ โอกาสพิเศษก็จะได้กินข้าวคลุกปลาบ้าง แล้วก็แม่ก็จะคลุกอาหารเปียกให้กินบ้าง ซึ่งอาหารเปียกนะคะ ก็ยังอยู่นะคะสำหรับแม่ต้อยส่งมาให้ แม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญาส่งอาหารเปียกมาให้น้องๆ ก็ยังอยู่นะคะ ขยับออกมาตรงนี้น้องๆเนี่ยจะได้กินหลายๆคนอ่ะ เอ๊ะมา คนเล็กของมา มานี่มา ไปนั่งทางนู้นลูกไปนั่งทางนู้นอับอึ๊บ ส่วนหนูดำกินแล้วนะคะ ส่วนคนนี้ก็ ทองดำจะอ้อนให้อุ้ม นั่งลงสิลูกนั่งลง วันนี้ก็ตื่นสายพอสมควรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน กินเสร็จมาแต่งตัวมาแต่งตัว วันนี้ที่บ้านเราก็น่าจะ อากาศร้อนนะคะ กินเสร็จแล้วแต่งตัวแต่งตัวนะคะ แต่ว่าก็ยังมีเมฆอยู่บ้างช่วงเช้า ซักพรมเมื่อวานนี้ ไม้ทำตกทะเลนะคะ เพราะว่าจะสะบัดสะบัดเฉยๆ หลุดมือตกทะเลไปเลยซักนะคะเนี่ย พรมสวยๆ2 ชิ้นนะคะ ส่งมาจากคุณแม่ต้อย แม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญาชาแนล ว่าเอามาไว้ให้เด็กๆนอนนะคะเนี่ย เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ช่วงเช้าน้ำขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ สวัสดียามเช้าค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีพลัง แข็งแรง แข็งแกร่ง ดังแสงพระอาทิตย์นะคะ เมื่อท้อ จงมองพระอาทิตย์ยามเช้า มาแล้ว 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 แล้วไงคนนี้ ว่าไงคะน่ะ ฮะ ไหนไหน เดินไปไหนแล้วลูก หึ เดี๋ยวแม่ทำให้เดินอ่ะ มันจะแห้งแล้วนะคะเนี่ย พรมมันจะแห้งอ่ะเดินอ่ะเดินอ่ะ จะเดินทางไหนอะลูกหึ หึ เสียงคุณใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็จะให้คุณใหญ่ออกมาดีกว่า ลูกจะเดินไปไหนอะลูกหึ เอ้าจามซะนะ คุณลูกก็ ต่อให้โตแค่ไหนอะ คุณแม่ก็เป็นห่วงอยู่ดี น้ำทอง แต่งตัวให้คุณลูกกับลูก หืม มีปลาด้วยนะคะได้ยินเสียงปลาเนาะ ได้ยินเสียงปลาตรงนั้น หลังๆนี้ไม่ได้พา FC พาทุกท่านมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะ พระอาทิตย์ตกก็พาไปดูหนเดียวเองเนาะ โอ้ลูกๆนั่งดูอะไรกัน ได้ยินเสียงปลานะ มามีความหวังว่า อยากให้ผู้ที่ใจบุญได้ช่วยเหลือเรื่องอาหาร บ้านที่เดือดร้อนนะคะ ช่วยมากช่วยน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ อยากให้เขาได้มีกินอิ่ม เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่มีความโชคดีตรงที่เด็กๆไม่มีใครดื้อเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วมาจากคอกเดียวกันนะคะ ก็มาจากสองคุณแม่ก็คือคุณแม่นับทอง และก็คุณแม่นับเงิน <laughs> แต่งตัวให้น้องหมด คุณแม่นับทองใจดีนางฟ้า นางฟ้าตูดใหญ่ อ่ะ งั้นเรามาดูนอกจาก มาดูนับทองแล้วนะคะ เรามาดู คุณแม่จันทองบ้างนะคะ อันนี้คือไม่ได้ให้ลูกกินนมแล้วนะคะ จันทอง โอ้ใหญ่มากเลยนะคะ FC หนูแอบนั่งดูอะไร อ๋อ คือว่า ช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ย จะมีปลานะคะ ปลาอยู่ข้างล่างเนาะ แม่จันทองนะคะ ใหญ่มาก แล้ว นี่ มีทองคุณแม่มีทอง ปลอกคอหายไปหมดแล้ว แล้วมาดูคุณแม่มีตังนะคะ โอ้โห เธอ อวบอิ่มจากอาหารที่กินดี FC ผู้ที่ใจบุญส่งอาหารมาให้ หลายๆท่านเลยค่ะ ที่ ร่วมบริจาคให้กับ <laughs> บ้านแมวจรกระบี่นะคะ ทำให้เด็กๆได้กินอาหารที่ดีๆนะคะ มี กิน เช้าๆเนี่ยเขาก็ จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะ จะนอนเล่นด้วยกันเนาะ คุณยายเดี๋ยว คุณแม่ปล่อยนะ ตอนนี้หนูจะไปนั่ง อ๋อ นอนแล้วนะคะ บ้านเราอยู่ริมทะเล ตรงแถวที่จอดเรือเยอะๆ ดังนั้นเวลาที่ถ่ายทำคลิปแล้วบังเอิญเขา ขับเรือออกไปก็จะมีเสียงดัง บางทีก็ เขาก็ซ่อมเรือนะคะ เมื่อกี้นับไปถึงไหนแล้ว 1 2 3 4 5 6นะ 6ไหม6คนนี้ไหม ยังมีอีก2ชีวิต เพชรแท้แล้วก็ กวักเงินนะคะเพชรแท้กับกวักเงินยังอยู่ที่คุณหมอไม่สบายนะคะ มีอาการเจ็บตา ช่วงเช้าๆชาวประมงก็จะออกไปหาปลา การทำมาหากิน ก็ขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศนะคะสำหรับชาวประมงเราเนาะ ส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ก็จะมีชาวประมงใจดี เขาก็ จะนำปูมาให้บ้าง ปลามาให้บ้างนะคะ เขาก็จะแบ่งปันค่ะ ที่นี่ ไมค์ก็จะได้กินปลาออกบ่อย แต่ว่าไมค์ก็ดันไปแพ้ปูกับกุ้งนะคะ มีกั้งอะไรเงี้ยก็แพ้ กินได้นิดเดียว กินได้ไม่มาก <laughs> วิถีชีวิต ชนบทของทางภาคใต้ค่ะ ซึ่งพวกเขาก็จะไม่มีที่ดินไว้ทำนาหรือว่า บางคนก็ไม่มีที่ดินไว้ปลูกต้นยางหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับ การทำประมงค่ะ ก็คือมีบ้านหลังเล็กๆ เหมือนริมทะเลที่มายมีเนี่ย มีบ้านหลังเล็กๆปลูกริมทะเลอย่างเงี้ย ไม่มีที่ดินไม่มีอะไรก็คือ หากิน กับทะเลนะคะ ได้ก็คือได้พอได้กิน แต่ก็คงไม่ได้มีอะไรเก็บมากมาย แต่ว่าสมบัติที่มีก็คือเรือนั่นเองค่ะ ไมค์ก็อยากมีความฝัน จะซื้อเรือสักลำนะคะ แต่ว่าความฝันนั้นก็คงยังมาไม่ถึง <laughs> ก็ยังฝันอยู่ ฝันว่ามีเรือสักลำ เผื่อว่าโควิดห่างหายไปแล้ว ก็อาจจะทำบ้านเป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็จะพาไปเที่ยวเกาะไปดำน้ำนะคะ ซึ่งอยู่จากที่บ้านไม้ไม่ไกลนะคะสำหรับเกาะ นั่งคุยเรื่อง ความฝันยามเช้าให้ FC ฟัง ไงส่งมอบภาพสวยๆไปถึง FC ทุกท่าน ขอเป็นกำลังใจเลยนะคะ ไมค์ขอเทิดทูน ความดีความเสียสละ ของท่านหลายๆคนเลยนะคะ ตั้งแต่มาทำก็ทราบขึ้นเรื่อยๆนะว่าบางท่านน่ะ ช่วยหมาแมวเนี่ย เรียกได้ว่าไม่ได้หวังผลอะไร เลยนะคะ ตื่นแต่ตีสองเพื่อที่จะมาทำอาหารให้หมาแมวนะคะ ก็คือ และก็ยังดูแลแมวป่วย ซึ่งเป็นแมวจร ก็จะคอยแบบ ถือถังอาหาร ถือถังอาหารเม็ดนะคะ ทั้งที่ <laughs> ตีสองมันเป็นช่วงเวลาที่ควรจะได้นอนหรือพักผ่อนตีหนึ่งตีสองนะคะ มีบางท่านตื่นตีหนึ่ง เที่ยงคืนเพื่อมาเตรียมอาหารก่อนเนาะ แล้วก็เอาไปเลี้ยง แมวจร ตามหมู่บ้าน บางที่ก็คือว่า ไปให้กลางวันไม่ได้เพราะว่าถ้ามีคนเห็นนะมันจะ ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็เนาะก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราว บางคนเขาก็ เขาไม่เหมือนเราอ่ะ เขาไม่อยากให้มาให้อาหารหมาแมวเงี้ยก็คือ เหมือนเขาสามารถตีแมวตีหมาได้อย่างไม่รู้สึกอะไรอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่มายขอเทิดทูนความดีความเสียสละนี้นะคะ ของหลายๆท่านเลยทีเดียวที่มาย รับทราบเรื่องราวมา แต่มายเชื่อว่าก็คงมีหลายท่านที่ทำนะคะ ไม่อยากให้ผู้ที่ ไม่ได้เลี้ยงแมว ไม่รักแมวก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าก็อย่าทำร้ายเขา ก็อย่ากีดกันสำหรับคนที่เขาอยากจะช่วยน้องแมวนะคะ ไม่ได้อยากมาเปลี่ยนแนวความคิดของใครนะคะ แต่อยากวอนให้เห็นใจนะคะ สำหรับความช่วยเหลือน้องแมว 16 ชีวิตที่บ้านพิษณุโลกนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดี ร่วมสมทบทุนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น FC จากทางช่อง Cat Hero Channel ค่ะ และก็ คุณจินตนากับโตโต้ และก็ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ตอนนี้อาหารได้ถึงน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออภัยที่ภาพไม่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากโทรศัพท์ของคุณบุญยิสาก็เก่ามากแล้ว เวลาถ่ายคลิปก็ถ่ายไปด้วยชาร์จไปด้วยค่ะ ยังไงต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่ทุกท่านเมตตานะคะ และก็สำหรับบ้านพิจิตรค่ะ FC สามารถที่จะบริจาค สิ่งของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้า เครื่องประดับต่างๆ ที่ไม่ใช้แล้ว ได้นำส่งมอบให้กับบ้านพิจิตรนะคะ คุณสุวรรณาจัดพุ่มค่ะ เพื่อที่จะนำไปขายที่ตลาดนัด และนำรายได้ส่วนนั้นมาดูแลน้องๆแมวที่บ้าน และก็น้องแมวที่วัดอีก 30 กว่าชีวิตเลยทีเดียวค่ะ ไม่ได้ขึ้นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ เวลาไม่ได้เปลี่ยนคน แต่เวลาผลักดันตัวตนของคนที่แท้จริงออกมา เช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง ไว้เรามาพบกันคลิปหน้า ขอขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ